ทวินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นั่นรอช้ากดเข้าไปเลย เอาละครับวันนี้อัปเดตด้วยนะ ลืมบอกนะ ผมลืมบอก ซึ่งวันนี้ จะเปลี่ยนตัวละครก่อน ซึ่งวันนี้นะครับจำได้ไหมชุดนี้ อ่า ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแมป เอ่มอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยมีอะไรดี อ่าวันนี้ผมจะมาเล่นหมาป่าเดียวดาย สี่ วี สี่ แล้วก็ อืม ไม่มีอะไรมั้งครับแค่สองอย่าง โอเคนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะ แต่กดกระดิ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมก็ไม่ค่อยก็ไม่ต้องแบบ เออ ไม่ต้องไปกดกระดิ่งนั่นแหละ มันมันรำคาญมันแจ้งเตือนอืม เข้ามาดูคลิปผมแบบ ตอนไหนก็ได้นั่นแหละครับ ผมไม่ว่าหรอก แต่แค่กดไลค์กดแชร์ เอ้ยกดแชร์ไม่ต้องกด Subscribe แค่นั้น แต่กด Subscribe แค่ครั้งเดียวก็พอ แต่กดไลค์ทุกคลิปนะครับนะ มาเลย สี่ วี สี่ แต่ สี่ วี สี่ ผมจะมาเล่นสองแบบนะครับ แบบเกาะสวรรค์กับแดนชำระบาป นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค เมื่อกี้มีคนเชิญผมมา ไม่ต้องเนาะ เรากดเริ่มกันเลย โอเคครับ ก็รอสักแปดวิ น่าจะผมคิดว่าแปดวิ เขาบอกว่าแปดวิ เก้าวิแล้ว โอเค เก้าวิ โอเคครับ นี่ผมมาเล่นด่านไหนก็ไม่รู้นะ น่าจะแดนชำระบาป
สี่ห้าร้อยแล้วไงแล้วก็
เสียงใครเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ปิดเสียงก่อนเลย ผมไม่อยากได้ยินเสียงไอ้พวก กระจอกกระจอก เป็นเพื่อนของผมนั่นแหละ คนที่พูดอ่ะ
First blood.
โอ้โห เหลือคนเดียวแล้ว ฝั่งนี้ก็เหลือคนเดียวเหมือนกัน ฝั่งคนร้ายอะ แต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะ
Double kill. Double kill.
โอ้โห ยังไม่รู้อีกเหรอ มา ปืนนี้ ผมถนัดปืนนี้อย่างเดียว ที่มันยิงระยะไกลได้ด้วย แล้วก็เป็นปืนกล ปืนกลก็ต้องยิงระยะไกลได้อยู่แล้วปะ ยกเว้นเฉพาะไอ้ปืนกลที่มันกระบอกสั้นมาก มันมันจะต้องเก็บอยู่ในหมู่ปืนธรรมดา ปืนก๊อกอะไร ปืนนั้นอะจำได้ไหมที่ที่เล่นแล้วมันกลมากเลย แต่ผมไม่ค่อยชอบนะปืนนั้น น่าจะถูกใจผมหน่อย
First blood.
เอิม
Double kill. Double kill.
เจอไปช่วยเพื่อนก่อน
Triple kill.
มีคนอยู่ตรงนี้ ระวังระวังไหนไม่ไม่เจอไหนอะไม่เจอเลยโอเค โอ้โห เมื่อกี้ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม ให้เสียงโยนแบบ ติ้งอย่างเงี้ย คือมันยิงหัวนั่นแหละ อ่ะ ผมมีปืนกลแล้วก็ต้องมีปืนอย่างนี้บ้าง ปืนที่มันไม่ค่อยกลเท่าไหร่ ก็ไม่กลนั่นแหละ แต่มันสร้าง damage แรงมาก ยิงหัวทีเดียวตายศัตรูอะหัวศัตรูทีเดียวตาย มาเลย
First blood.
โอเค
Double kill. Triple kill.
โอเค โอเค ดีแล้วเนี่ย ที่ผมไม่คิดว่าจะ ไปชุบเพื่อนของผม เพราะว่า ผมจะเอาไว้เป็นเหยื่อล่อ แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่ง มันช่วยให้ผมรู้ด้วย ว่าศัตรูมันอยู่ทางไหน เจ๋งมากเพื่อน ดีนะเนี่ย ที่ผมยังไม่ออกไป ถ้าผมอยู่เมื่อกี้นะ โอเค ได้อยู่ อะไรอย่างนี้ ผมก็จะแอบไว้งั้นแหละ ถ้ามีศัตรูมา ผมจะไม่ชุบเพื่อนนะครับ เพราะผมรู้แล้วว่าศัตรูมัน คือใคร มันอยู่ฝั่งไหน <coughs> เจ็บคอ
First blood. Double kill.
มา เปิดด้วยลูกซองแหละ คราวนี้ แม้จะไม่ถนัดก็ตาม
Double kill.
โอเค ไปก่อน อีกคนนึงอาจจะเป็นหรือว่าโดนวงบีบเนี่ย ผมยังไม่รู้นะ เกาะดีกว่า ไอวอลจำเป็นต่อเรามากระเบิด อันนี้ไปด้วย เห็ด เห็ด อันนี้ไป โอเคจัด คราวนี้จัดเต็มเลย แต่ปืนยังเหมือนเดิมนะเพราะผมไม่ คิดว่าจะจะเลือกปืนใหม่อะไร แค่ต้องการปืนกล ปืนลูกซองแล้วก็ปืน ปืนอะไร เออไม่ต้องพูดหรอก
Help me!
ดูกันดูกัน
First blood. Double kill. Double kill.
ดูสิ แล้วให้มันโผล่หัวออกมาก่อน ไอ้เพราะอะไร
Triple kill.
อือหือ โอ้โห แต่ไงคะแนนเรายังนำอยู่ครับ ผม วงบีบมันจะแรงมากเลย คือมันเสียหลักตอนวงบีบนั่นแหละครับ คืออย่างนั้นเลย โอ้โห ลูกซองก็ได้ มา ใช้มือก่อน มันได้วิ่งเร็ว เพื่อน ปืนนี้มันไม่ได้กลนะครับ ผมเลือกมาเพราะอะไร เพราะไม่มีอาวุธที่จะใช้แล้ว
First blood.
โอ้โห
Double kill.
โอ้โห แล้วเพื่อนจะชุบทำไมอ่ะ ยังรู้อยู่นะ ว่าศัตรูอ่ะศัตรูมันแข็งแกร่ง ดามนี้เหรอ ค่อนข้างชอบมากเลยผมอ่ะ เอิมเหมาะสำหรับลูกซองมากกว่านะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็มีปืนกลเหมือนเดิม แล้วจะยิงทำไมเนี่ย กลัวกระสุนหมดเหรอ เอ้ย เดี๋ยวกระสุนหมดหรอก นี่พูดคนละคำพูดแล้วเนี่ย ผมมันเนี่ย อย่าเพิ่งไป ดูก่อน เอาไปก็ได้ พูดบอกอย่า
First blood.
ไอ้วอก่อน ชุบ
Help me!
ยาก่อน เอาหมดแล้ว
Double kill.
คนนี้เหรอ บอทหรือเปล่าเนี่ย แล้วดู ดูทำอะไรอ่ะ
Triple kill.
เขาทำอะไรอ่ะ งงไหม มันเขาออกจากเกม แล้วบอทมาเล่นแทน ผมเห็นอย่างนี้หลายคนเลยครับ และทำเหมือนกันเลยนะ แบบนี้เลย น่าจะเป็นบอทผมคิดว่านะ คนเขาน่าจะออกจากเกมแล้วก็มีบอทมาบังคับแทน เพื่อให้แบบ ทุกคนรู้ว่า คนรู้ว่าคนนั้นยังไม่ออกจากเกมอะไรเงี้ย ต่อไปหมาป่าเดียวดาย แล้วก็ สี่ วี สี่ แต่เป็นแมปเกาะสวรรค์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเล่นแบบทีมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทีมดิคู่ เท้าผมเย็นมากเลย อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาล่ะ มานี้เลย โปรมาเล่นเหรอ นี่คือโปรเหรอ ทีเดียวตาย วันพันแมนหรือ ที่มันเปลี่ยนคำว่าพันช์เป็นปืนนั่นแหละ หมัดครั้งเดียวจอด แต่คราวนี้เป็น ครั้งเดียวจอด โอ้โห มันยิงมันเป็นโปรอ่ะ ผมจะสู้ได้ไง จังหวะนี้ผมควรจะเอาปืนกลดีไหมเนี่ย ดีกว่านั้นเยอะ แล้วเขาถนัดปืนลูกซองครับผม โอ้โห จะมีโอกาสที่ผมจะได้เลือกปืนอีกครั้งไหม มันเสียเปรียบ มันเสียเปรียบตอนนี้แหละ ที่ผมได้เลือกปืนคนแรก แล้วมันอยู่ไหน ใครไปโยนอะไรเนี่ย แล้วมันยังไงเนี่ย โอเค ทำอย่างนี้ก็ได้ เกาะสวรรค์ดีกว่า เอ้ยจะเลือกอันเดิมทำไม นี่เกาะสวรรค์ โอเคครับ ต่อแป๊บนึงสิบสามวิ หกวิก็ได้แล้ว ไม่ต้องหรอกสิบสามวิ วันนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัดต่อก็ตัดต่อนิดหน่อยนั่นแหละ ไม่ใช่บอกว่าไม่มีตัดต่อเลย อืม นี่ก็ได้ อืม ทำไมมันเหมือนกันเลย ถือสองปืนก็เหมือนกัน มันเพิ่ม damage หรือยังไง มันดูคุ้นๆยังไงไม่รู้ จู้ก่อนจู้ก่อน จู้ก่อนจู้ก่อน คิดดิ
First blood.
โอ้โห
Triple kill.
แล้วคนนั้นมาแล้วก็ตายแล้ว ยังไงเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ตายกันซะแล้ว อะไรทำไมสองคนนี้มันเป็นแฝดกันเลย ดูดูดู เอเลี่ยนแล้วเนี่ย เป็นเอเลี่ยนเลย ทำไมเขาไปตรงนั้นกัน ตรงนี้ดีกว่า
First blood.
โอ้โห เหลือหลายคนเลย เราก็ตายก่อนจะได้ ไม่มีปืนโปรดผมละเอาปืนอะไรดี นี่ก็ได้ ปืนนี้กลายเป็นอันดับสอง พอมีปืนนั้นอัปเดตขึ้นมาใหม่ผมชอบเลย มันดูแบบ เสียงมันดูแบบเบาดี
First blood.
ยืนไว้ก่อน ผมยืนให้สัญญาณ ให้รู้ว่าศัตรูมีกี่คน
Double kill.
โห สามตานี่คือผมแพ้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าอัปเดตใหม่ก็มีแต่คนเก่งๆเนาะ อืม เลขเลขคนหนึ่งไปไหนนะ ทำไมมีสามคน ไอ้คนหนึ่งมันหมอบอยู่ เนียนมากนะเนี่ยแรกว่ามีคนทิ้งของ อืม มีคนทิ้งของ และชื่อมันก็เนียนมาก คือผมดูไม่ออกอ่ะ คืออย่างนั้นอ่ะคือผมดูไม่ออกเลยชื่อของเขาอ่ะ มันก็เป็นเรื่องเดิม ไม่มี ปึ๊บ มาก่อนมาก่อน นี่ไง ปึ๊บ
First blood. Double kill.
สรุปคือเราแพ้ ผมคิดว่านะ แพ้เลย ผมตัดว่าผมแพ้รอบนี้ จริงครับ น่าจะแพ้ อีกฝั่งนั้นมันก็ยิง หนึ่งแล้วเหรอ
Double kill.
ได้อยู่ แต่ระวังนะ
Triple kill.
เหลือคนสุดท้าย โอ้โห แต่คนสุดท้ายคือยิงทีเดียวตายเลยอะ โอ้โห สรุปคือแพ้หมด คือยังไงเนี่ยครับ อืม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับนะ คือ ตอนจบคลิปผมจะพูดไม่เหมือนกับตอนเริ่มคลิปนะครับ ตอนจบคลิปไม่ต้องไปฟังกัน ตอนจบคลิปไม่ต้องไปฟังมันนะครับ ฟังผมนั่นแหละไม่ต้องไปฟังเถอะ บ๊ายบาย